สวัสดีครับในเช้าวันที่ 12 กันยายน 2566 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 15 ข้อ 30 ถึงข้อ 33 ด้วยกัน สว่างของตาทำให้ใจเปรมปรีดิ์และข่าวดีกระทำให้กระดูกสดชื่น หูที่ฟังคำตักเตือน ที่ให้ชีวิต จะอยู่ ท่ามกลางปราชญ์บุคคลผู้เพิกเฉยต่อคำเตือนสติก็หมิ่นตนเองแต่บุคคลผู้สนใจกระทำการทักท้วงก็ได้ความเข้าใจความยำเกรงพระเจ้า